พลเอกประยุทธ์เยือนอุดรธานีเมืองหลวงของคนเสื้อแดงประกาศเพิ่มเงินอบต.และยืนยันค่ะว่าไม่ใช่เป็นการหาเสียงและยังการันตีอีกด้วยนะคะว่าไม่มียุบท้องถิ่นค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการลงพื้นที่หาเสียงต่อเนื่องหลายจังหวัดทั่วทุกภาคของประเทศไทยเพื่อแย่งชิงความได้เปรียบโดยเฉพาะฝั่งรัฐบาลที่แม้จะบอกว่าไปตรวจราชการก่อนใกล้วันประกาศยุบสภาที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีคิวแน่นๆทั่วไปหลายจังหวัดในเดือนมีนาคมเริ่มที่วันนี้ใช้เวลาราชการลงพื้นที่สองจังหวัดคืออุดรธานีและหนองบัวลำพูซึ่งเป็นจังหวัดที่เป็นฐานเสียงของฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยเพื่อเปิดโครงการสัมมนาบทบาทท้องถิ่นไทยกับการกระจายอำนาจเพื่อการไปต่ออย่างยั่งยืนมีสมาชิกอบต.ทั่วประเทศร่วมงานกว่า ห้าพัน คนนำโดยนายวีรศักดิ์ หาดดา นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยระบุว่าเรามาเป็นกำลังใจให้นายกรัฐมนตรีสานต่องานให้สำเร็จพวกเราพร้อมสนับสนุนให้นายกรัฐมนตรีทำงานต่อ ด้านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าการลงพื้นที่มาวันนี้นี่ไม่ใช่การมาหาเสียงเป็นการมาทำงานตามปกติแต่จำเป็นต้องเร่งรัดให้แล้วเสร็จให้เร็วๆเพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันหน้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาไปให้ดีกว่าเดิมโดยรัฐบาลจะปรับค่าตอบแทนให้สมาชิกอบต.ที่ขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำลังดำเนินการและคาดว่าจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาในสัปดาห์หน้ายืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การหาเสียงแต่บังเอิญทำให้ได้ช่วงนี้แต่มาที่นี่พอดีพร้อมจะยกระดับฐานะอบต.ให้เป็นเทศบาลไม่ยุบท้องถิ่น
ที่เหมือนกับว่ามาพิจารณาในช่วงนี้มันจะทำให้มองว่าเป็นการ
ฟังไม่รู้เรื่อง
เป็นการหาเสียงไหมคะ
ก็คุณมองยังไงมันก็ไปอย่างนั้นแหละแล้วแต่คุณจะมองไอ้นี่การทำงานปกติของรัฐบาล
ค่ะแล้วเรื่องที่ท่านนายกบอกว่าจะยกระดับอบตขึ้นเป็นเทศบาลเนี่ยตรงนี้จะทำได้เมื่อไหร่คะที่บอกว่าอยู่ในระหว่างการประมวลกฎหมาย
อ้าว
แต่ว่าต่อไปจะไม่มีอบตแล้วจะเป็นเทศบาลหมดหรือว่าแล้วแต่แล้วแต่
ก็พูดไปแล้วไง
เป็นเทศบาลทั้งหมดเป็นเทศบาลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อบอบตใช่ไหมยกเป็นฐานะเป็นเทศบาลครับก็อบตเป็นเทศบาล
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงการเพิ่มค่าตอบแทนว่าขณะนี้กฎหมายเสร็จแล้วอยู่ในขั้นตอนในรายละเอียดคาดว่าวันจันทร์ที่ หก มีนาคม จะประกาศได้ในราชกิจจานุเบกษาและจะมีผลในช่วงประมาณเดือนตุลาคมโดยหลักการนั้นจะคำนวณจากรายได้ที่จะมีหลักเกณฑ์อยู่ ขณะที่การยกระดับอบต.ให้เป็นเทศบาลขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการตราในประมวลกฎหมายท้องถิ่นซึ่งใกล้จะแล้วเสร็จแล้วที่จะมีผลกับอบต.ทั่วประเทศโดยถือว่าเป็นไปตามหลักสากลให้เป็นนายกเทศมนตรีซึ่งสถานะของอบต.ก็จะเป็นเทศบาลทั้งหมด สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีและคณะมีแกนนำของพรรครวมไทยสร้างชาติ รวมไปถึงว่าที่ผู้สมัครสสไปร่วมงานด้วย และขณะเดียวกันก่อนที่จะประกาศยุบสภาและเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ยังมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจราชการในฐานะนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องหลังจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันพรุ่งนี้แล้ว เบื้องต้นยังมีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี สงขลา ฉะเชิงเทรา ยะลา นราธิวาส ระนอง และเชียงใหม่ค่ะ